เรียนเชิญท่านประธานครับและกรุณากล่าวให้กำลังใจแก่ผู้ต้องขัง
การปลูกต้นแก้วเจ้าจอมนะครับ
กับผมนายวิทยาจันทานนท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเลขาธิการรองผู้จัดการของต้นอันติดตาม
ท่านกรุณาให้เกียรติเป็นประธานในการประชุมและติดตามครับ และขออนุญาตผู้ว่าการกระทรวงยุติธรรม นางจิรภาและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดชัยนาท และแถวหลัง นายภูสิทธิ์พรหมวันรัตน์ผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัด นางแสงรุ้งพึ่งศรีใส
ท่านสรวุฒิ อธิบดีกรมราชทัณฑ์ ท่านต่างๆท่าน คุมประพฤตินะฮะ แล้วก็ท่านชาญนั่นก็นะครับคือท่านเจนนี่ท่านก็เป็นรองอธิบดีแล้วท่านเกษียณไปแล้วท่านก็มาช่วยงานคงคงจะทำงานได้คล่องตัวมากขึ้นนะฮะ ของกองนิตินะฮะ แล้วก็ยุติธรรมจังหวัดนี่มาแบบไม่รู้
มีอัตราจำนวนผู้ขังทั้งสิ้น หกสิบเจ็ด คนนะครับ มีจำนวนเจ้าที่ห้าเรือนจำนำร่องในโครงการกำลังใจที่ได้น้อมนำหลักปรัชญาสภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ ได้เสด็จมาเป็นองค์ประธานเป็นองค์ประธานเปิดโครงการรุ่นที่สองและติดตามผู้ผ่านเจ็ดมีผู้เข้ารับการอบรมจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสอง คน ซึ่งเป็นรุ่นล่าสุด การดำเนินการให้ความช่วยเหลือทางด้านกฎหมายและมุมปลูกปัญญางานภาคีเครือข่ายในจังหวัดร่วมกับเจ้าที่ศูนย์แคร์
รัฐมนตรีกระทรวงราชทัณฑ์และหัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดชัยนาทผู้ประกอบการผู้ต้นแบบและผู้เข้าร่วมทุกท่านครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณและของรัฐบาลในการน้อมนำพระราช ราโชบายและหลักการทรงงานและการเรียนรู้โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริมาเป็นหลักสำคัญในการปฏิบัติราชการ รวมทั้งการแก้ไขฟื้นฟูผู้กระทำผิด ก็เป็นอีกนโยบายของกระทรวงยุติธรรมที่เน้นดำเนินการเพื่อให้ผู้กระทำผิดกลับไปใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างปกติสุขและไม่กลับมากระทำผิดเหลือทั้งเรื่องการทำงานในสถานประกอบการการฝึกอาชีพการพัฒนาฝีมือแรงงาน
พญาที่ทัพยาเวลาเดียวกันเลยเนี่ยเดี๋ยวบ่ายท่านประธานเข้า
พลตำรวจโทรุทธพล นวรัตน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนาถได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในเรือนจำใจมาอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันเรือนจำชั่วคราวเขาพองมีผลิตภัณฑ์ทางด้านการเกษตรและมาตรฐานอื่นๆ โดยการนำผลผลิตที่มีอยู่ภายในเรือน หนึ่ง สอง สาม อันนี้ก็เป็นผลผลิตจากโครงการกำลังใจครับ
อ่า
อันนี้อะไรแล้วก็ได้เราใช้แบรนด์โครงการกำลังใจนะครับในการจำหน่ายก็ทำให้เกิดความเชื่อมั่นของลูกค้าและและคนที่มาซื้อครับท่าน ครับ
อืมอันนี้
ของพวกเราโดยเรานำกุ้งถังนะครับออกไปช่วย ลดโรค ผักตบอย่างนี้มีมูลค่าสำหรับเรานะครับอย่างใบล่างเราก็มาทำแปรรูปเป็นพวกนี้
เออ เออเนี่ย
ก้านเราก็นำไปเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานั้น
ลดไปได้ลด
ครับท่านครับท่าน กาแฟ
อืม ครับ ก็ต่อไปก็ทางทาง กรมราชทัณฑ์เนี่ย ภาคตะวันตกนี่ก็จะใช้บริการเยอะแล้วก็มีแบบกับภูวดีก็เพื่อต่อกัน แทนที่ที่เชียงรายแล้วเริ่มที่นั่นแล้วก็ใช้กาแฟของดอยตุงซึ่งมันอยู่
เพราะว่ามันเหมาะสำหรับปลูกมันได้อย่างเดียวปีเดียวคือหน้าฝนอย่างเดียวพอหน้าแล้งจะมีน้ำกักเก็บอยู่เราทำคล้ายๆหลุมขนมครกเพื่อขุดหลุมเยอะๆเพื่อดัก
พลอากาศเอกสมคิดสุขบาง กรมวังผู้ใหญ่ประจำพระองค์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา รองประธานคณะกรรมการกองทุนกำลังใจ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมการดำเนินงานคิกออฟในวันนี้เป็นจุดเริ่มต้นความร่วมมือระหว่างโครงการกำลังใจภายใต้การพัฒนาหลักสูตรการให้ความรู้ทางกฎหมายกับผู้ต้องขังบนฐานความรู้เดิมบนฐานหลักสูตรเดิมให้เข้ากับบริบทของผู้ต้องขังและจะมอบให้กับโครงการกำลังใจวันนี้ซึ่งจะ
ครับและใน เดี๋ยวขอกราบเรียนเชิญท่านประธานครับ
ผู้ต้องขัง แล้วก็เป็นโอกาสดีในการที่จะให้ ความรู้ในเรื่องของเมื่อได้รับการปรึกษาหารือจากผู้ที่รู้กฎหมายแล้ว มาเล่า ให้ฟังก็ได้ยินหลายๆแห่ง ก็จะมีผลแล้วก็เดินได้ต่อไป ในช่วงสองปีกว่าเกือบจะสามปีนี้ก็จะเห็นว่าโครงการก็ดีในเรื่องของการแมทชิ่งงานกับ ภาค เอกชน ก็เลี้ยงเป็นอาชีพได้ก็เอา ผสมเองทำมาให้ที่นี่ไว้ ขยายผล
ออกลูกออกหลานเยอะนะครับท่าน
เหรออ้าวเดี๋ยวไปดูกันนี่ป่ะ
นี่ครับท่าน
อ้าวอ้าวอ้าว ก็สามารถจะเลี้ยงเป็น เป็นอาชีพได้นอกจากอาชีพอื่นแล้ว
ครับก็ ขอเรียกพวกเรานะก็พวกเรา จากจังหวัดชัยนาทวันนี้พอดีท่านผู้ว่าติดภารกิจรับท่าน
อ่านครับ
ว่า
อันนั้นด้วยก็ได้
ที่เข้ามาเรือนจำในแต่ละเดือนเนี่ยนะ
ได้ทรง นำแนวทางของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับมาให้พวกเราได้อบรมก่อนที่จะกลับนะครับไปสู่สังคมนะครับ ก่อนที่จะกลับไปสู่ที่บ้านนะครับ เราต้องกลับสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะครับของพระองค์มานะครับ นำสิ่งเหล่านี้นะครับไปใช้นะครับไปใช้ หลังจากที่ออกจาก
เสมอ แล้วพวกเราก็มีโอกาสที่จะได้มาเรียนรู้ในศูนย์เรียนรู้แห่งนี้ ฝึกตัวเองแล้วมีความพร้อมที่ออกไป เพราะฉะนั้นผู้ประกอบการเองก็จะเกิดความมั่นใจทำแล้วโทรศัพท์ไปหาที่กองทุนกำลังใจเดี๋ยวจะช่วยประสานให้นะเพราะฉะนั้นแต่ปฏิญาณไว้กับพวกเราเลยว่า ถ้าใครตกงานอยากมีงานทำเดินไปแรงงาน
หนึ่งสองสามครับ
นะครับมองมองกล้องเลยนะครับ
วิทยากรประจำศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง เรือนจำชั่วคราวเขาพลอง
เดี๋ยวสักครู่นะคะเดี๋ยวขอช่างเราเราช่างภาพแป๊บ
ของสมุดบ้านดินนะครับ
ถ่ายรูปของเราครับถ่ายรูปไปให้ดูด้วยนะทำอะไรมาเปิดดู
เพื่อให้ผู้ต้องขัง
อะไรอะไรก็
เดือนนี้มีตำแหน่ง
เดือนตุลาครับ
เดือนนี้มีอะไรมาเลยเป็นใช้สมุดนะหรือเป็นกฎถูกกฎหมาย
ผมส่วนมากอยากได้งาน
มาแล้วเขาต้องเป็นช่างยนต์ถามเขาก็ต้องบอกว่าเขา
ก็ต้องบอกท่าน
เพื่อให้นำไปใช้ในการดำเนินชีวิต ส่วนฐานต่อไปจะเป็นฐานการเลี้ยงปลาสวยงามครับขอเชิญผู้ช่วยวิทยากร
มีสายพันธุ์เอเลี่ยนสายพันธุ์ป่ามหาชัยแล้วก็สายพันธุ์นิโมแคนดี้ พวกแฟนตาซี
เอเลี่ยนเอ
ห้าร้อยก็เคยขายได้ ต้องดูลักษณะปลา
แล้วเนี่ย เหลือกี่ปีโค้ชกี่ปี
ผมเหลือแปดเจ็ดแปดเดือนนะครับ
อ่าใช่ไหมเจ็ดแปดเดือนในทีมที่รับมาถ่ายความรู้ ซึ่งทุกคนเลี้ยงได้หมดอ่ะ
เดือนไหนขายดีๆนี่ได้เยอะกว่านี่
ได้เดือนเท่าไหร่นะ
ความพอใจด้วยนะ
ก็ขายตัวละห้าสิบอย่างเงี้ยก็ได้กำไรเยอะแล้ว
ชนิดลอยน้ำเจริญเติบโตใส่บนผิวน้ำครับ เกษตรกรนิยมใช้แหน่แดงเป็นปุ๋ยไม่น้อยต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
โอ้โหเยอะเยอะเยอะ
ส่วนการเต็มบ่อ เต้าเท้าหรือเป็นหน่อกล้วย เกี่ยวข้าวลงไป ในอัตราส่วน หนึ่งต่อสามสิบลิตรครับ
เอาไปเลี้ยงปลา
ไม่ไม่ได้
จำลาบ
สวัสดีครับ ผมนชสุริยาเกตดำ
จอรัฐศาสตร์เป็นคนเป็นผู้ช่วยวิทยากรศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงประจำศาสตร์
กบมันจะไม่ผสมพันธุ์ก็ไม่ได้ยินแบบฟ้าร้องหรือผมผมคือนี่นะมันต้องเรียนแบบ
ไม่อะไร
มาน้องน้องดูฐานอาหารกบมีอะไรบ้างแนะนำมา
แล้วเราจะใช้ไฟล่อแมลงครับ ให้แมลงลงไปที่บ่อเอง
หลอกหลอกหลอกแมลงมา ก็ขายได้ดี หลายตังค์นะ
แล้วหลังจากนั้นสามถึงสี่วันครับก็ขึ้นมาในน้ำแบบนี้ครับ
อ๋อ
เพื่อที่จะเข้ามาเป็นระยะที่สี่ระยะแล้วเราก็มาใส่อย่างนี้ครับ แล้วก็
เห็นหนอน
พันธุ์รุ่นต่อไป ใช้เวลาสี่สิบห้าวันครับ
ไอตัวอย่างนี้ ไอตัวอย่างนี้มันไม่ได้แล้วสิ
ได้ครับ
กวาดตรงนี้นะแล้ว ลงลงกระบอก
ผมนชรัชกรจักรจาเป็นผู้ช่วยวิทยากรประจำศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอ
ปุ๋ย
อ๋อเศษวัสดุเหลือใช้
ทำต่อเนื่องนะ วัสดุพวกนี้มันมีประโยชน์เราไม่ต้องลงทุนเลย
เราลาดไปก่อน แล้วต้องกลับมาพลิกไหมเดือน
ก็ที่ตักของ
แสดงว่าผบ
มาทวงแล้วอันนี้ของเราละ
ประเทศไทยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงให้ความสำคัญกับดินเทียบเท่ากับน้ำ
อืม
มาตัดเข้ารวมกันครับ
วิธี
แล้วก็เอาน้ำหมัก ครับแล้วกำกำดินกำดินว่าถ้าเอาดินกำแล้วไม่แตกแสดงว่า
ไอ้ปุ๋ยน้ำหมักเนี่ยเราทำน้ำหมักแล้วเนี่ยจะเห็นว่าเท่าไหร่
เป็นผลผลิตที่อยู่ในศูนย์ครับนำมาทำ
มีอะไรบ้างของผสม
ก็จะมี
ว่าเชื้อเลย แล้วก็ไปเกิดตรงโน้น
เอาไปใช้ต่อถัง
แล้วนี่อะไรกระ
นี่เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับ
แช่ กระแช่ อันนี้ก็เป็นส่วนของจังหวัดนะใช่ไหมอันนี้ก็เข้าฝากด้วยนะอย่างน้อยเราก็ได้ทำสิ่งนี้ครับครับขอบคุณขอบคุณมากครับ อบอุ่นแล้ว นะได้ลูกดูแล แม่ตอนอายุมากมีลูก อ่า อ่า ก็นี่มาทั้งครอบครัวนะสองหมื่นใช่ผมเซ็นเอง เนี่ยคือพวกยาดีกว่าง่ายดี ไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องอะไร แต่พอเข้าไปแล้วเนี่ยสี่ปีเพราะนั้นเนี่ยเขาอยู่ได้ก็เพราะ ผู้นำหมู่บ้านนายอำเภอผู้ว่าอบต นะ เอาตัวนี้เป็นตัวอย่าง สิ่งที่มัน ไม่ดีอย่าไปทำเลยมันง่ายเหลือเกิน แต่พอออกมาแล้วเนี่ยมันได้ผลไหม อืมอ่ามันก็เกิดผลใช้เวลาหน่อยแต่คิดไม่ดีเนี่ยปุ๊บปั๊บไปติดไปขายโดนจับทันทีเลย อันนี้ผลก็เร็วโอกาสนะแต่ถ้าเราไม่เปิดโอกาส ไม่รู้จะอยู่ยังไงนะ ที่โทษหนักๆเนี่ย เวลาพ้นออกไปแล้วก็บางทีก็ก็ สามทีมีอะไรจะเอ่อทักทายท่านอะไร
ก็ ก็ได้มีโอกาสนะครับมาแบบ นำนะครับในเรื่องของโครงการในเรื่องของโครงการเนี่ยมาต่อยอดแล้วก็แล้วก็จะมาช่วยเหลือพวกเราทุกคนนะในรุ่นรุ่นต่อไปด้วย อาจจะเปิดช่องทางมีปัญหาอะไรเนี่ยเราก็มาพูดคุยกัน
ลูกชายลูกชายช่วยช่วยพ่อรับ เดี๋ยวนะครับ โอเคครับ หนึ่งสองสาม ปลาอะไรเนี่ยปลาอะไร
เอาตกผู้บอกให้ผู้หลักผู้ใหญ่ก่อนตายอย่างเดียวแล้วนี่ได้ยินเสียงพี่แมวเมื่อกี้พี่แมวจะบอกพี่แมว
ที่เดิมเลยที่บอกเลยนะ
ข้างในนั่นแหละแกะเลยนะขนปุย
เดี๋ยวนี้ต้องห้าหมื่น เออผมยังบอกเฮ้ย น้องพอดีนี่ที่ออกไปเป็นต้นแบบที่ออกไป
อ่ะ
ครับ